la miniera pool villa pattaya ที่พักเปิดใหม่ในพัทยา ที่นี่มีทั้งหมด 66 วิลล่า แต่ละวิลล่ามีสระว่ายน้ำทุกหลัง ห้องพักของแพรวจะเป็นยังไง ตามแพรวไปดูกันเลยค่ะ
เข้ามาในห้องพักของแพรแล้วนะคะ ห้องพักของแพรมีชื่อว่า Deluxe Pool Villa with Pool Access นั่นเองนะคะ จุดเด่นของห้องนี้นะคะ คือเข้ามาแล้วเราจะเจอกับสระว่ายน้ำที่มีความยาวถึง 7 เมตรด้วยกันนะคะ ซึ่งมีความลึกอยู่ที่ 40 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เราสามารถควบคุมการเปิดน้ำเปิดไฟผ่านรีโมทได้เลยนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยนะคะ นี่ แล้วก็สระว่ายน้ำนี้นะคะ ข้อดีอีกหนึ่งอย่างเขาก็คือเป็นสระว่ายน้ำที่เป็นน้ำอุ่นนะคะ ไม่หนาวเลยถ้าใครลงนะคะ สามารถเล่นได้สบายใจได้เลยนะคะ ส่วนด้านบนนะคะก็จะมีทีวีให้เราสามารถเปิดเพลงหรือชม YouTube ได้นะคะ ซึ่งช่องที่เราแนะนำก็คือ HelloWorld สวัสดีโลกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ห้องนี้นะคะมีความกว้างอยู่ที่ 100 ตารางเมตรด้วยกันนะคะ เดี๋ยวแพรจะพาทุกคนไปดูว่าภายในห้องพักมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่วางกระเป๋านะคะ ที่แขวนเสื้อผ้าเขาก็จะมีชุดคลุมอาบน้ำเตรียมไว้ให้เรานะคะ มีไฟฉายเตรียมไว้ให้ มีกระเป๋าเตรียมไว้ให้นะคะ แล้วก็มีที่เขี่ยบุหรี่เตรียมไว้ให้นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะมีรองเท้าที่สามารถเดินในห้องนะคะ แล้วก็รองเท้าเดินข้างนอกนะคะ ที่เตรียมไว้ให้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นมินิบาร์นะคะ ที่มีเครื่องทำกาแฟไว้ให้นะคะ กาต้มน้ำร้อนไว้ให้นะคะ แล้วก็ชุดชากาแฟต่างๆ น้ำดื่มเตรียมไว้ให้นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะมีตู้เย็นนะคะที่มีเครื่องดื่มเตรียมไว้ให้นะคะ แล้วก็มีไมโครเวฟนะคะ แล้วก็มีเซฟเตรียมไว้ให้นะคะ ถัดจากตรงนี้นะคะเราก็จะเจอกับห้องน้ำนะคะ ซึ่งมีขนาดกว้างมากๆเลยนะคะ ห้องน้ำนะคะเข้ามาปุ๊บเราจะเจอกับอ่างล้างหน้าแบบ His and Her นั่นเองนะคะ ตรงกลางก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ เตรียมไว้ให้พร้อมเลยนะคะ มีทั้งไดร์เป่าผมนะคะ มีผ้าเช็ดตัวนะคะ แล้วก็มีตาชั่งน้ำหนักเตรียมไว้ให้เราด้วยนะคะ ภายในห้องน้ำนะคะก็จะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นชักโครกอัจฉริยะนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ก็จะเป็น shower นั่นเองนะคะ ไว้สำหรับอาบน้ำนะคะ ถัดจากห้องน้ำนะคะออกมาเราก็จะเจอกับเตียง king size ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีที่นั่งปลายเตียงนะคะ แล้วก็หัวเตียงด้านซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะมีสวิตช์ไฟเปิดปิดนะคะ แล้วก็มียากันยุงเตรียมไว้ให้พร้อมนะคะ พร้อมกับสเปรย์แอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ ส่วนด้านขวามือนะคะเขาก็จะมีรีโมทต่างๆ เตรียมไว้ให้เราพร้อมเลยนะคะ ทั้งรีโมทแอร์นะคะ รีโมทสระว่ายน้ำเมื่อกี้นั่นเองนะคะ มีโทรศัพท์ แล้วก็มีนาฬิกาเตรียมไว้ให้นะคะ ส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นโซฟานะคะ เป็น daybed ขนาดใหญ่นะคะ สามารถให้เรานั่งดูทีวีนะคะ ชมวิวข้างนอกได้นะคะ ซึ่งเข้ามานะคะทางโรงแรมนะคะเขาก็จะจัดเตรียมคุกกี้เตรียมไว้ให้เราทานนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับจานแล้วก็ส้อมนั่นเองนะคะ ออกมาด้านนอกนะคะ เราก็จะเจอกับสระว่ายน้ำส่วนกลางนะคะ ซึ่งเราสามารถลงไปเล่นน้ำผ่านหน้าห้องของเราได้เลยนะคะ ด้านหลังของแพรนะคะ ก็จะเป็นบาร์นะคะ ซึ่งเราสามารถสั่งน้ำมาดื่มได้นะคะ ใช้บริการได้นั่นเองนะคะ ด้านนอกตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่นั่งอยู่2ส่วนด้วยกันนะคะ มีตรงนี้แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะคะ เราสามารถนั่งชิลๆพักผ่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวแพรจะพาทุกคนนะคะ ไปชมภายในที่พักนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง มีห้องพักอะไรบ้าง ตามแพรไปเลยค่ะ
ห้องถัดมาคือ Two Bedroom Pool Villa ห้องนี้มีขนาด 136 ตารางเมตร มีสระว่ายน้ำอยู่ด้านนอกห้องนอน ด้านในมีโต๊ะทานข้าว ในห้องนอนหลักมีเตียงนอนขนาดใหญ่ พร้อมกับห้องน้ำภายในห้องนอน ส่วนห้องนอนอีกห้องจะเป็นเตียงคู่ และมีห้องน้ำภายในห้องเช่นเดียวกันค่ะ ห้องถัดไปจะเป็น Three Bedroom Pool Villa ห้องนี้มีขนาด 207 ตารางเมตร ซึ่งจุดเด่นของห้องนี้คือสระว่ายน้ำใจกลางห้องที่ใหญ่มากค่ะ เข้ามาจะเจอกับโต๊ะทานข้าว 6 ที่นั่ง ในห้องนี้มีเครื่องซักผ้าให้อีกด้วย ด้านขวามือมีมินิบาร์ ไมโครเวฟ และตู้เย็นขนาดใหญ่ให้อีกด้วยค่ะ ภายในห้องนอนหลักจะมีเตียงขนาดใหญ่ มีห้องน้ำในตัวที่มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะ ห้องนอนอีก2ห้องจะเป็นห้องเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ค่ะ ห้องสุดท้ายคือห้องพูลวิลล่า ห้องพักขนาด 100 ตารางเมตร ห้องนี้จะคล้ายกับห้องที่แพรพักเลยค่ะ แต่จะเป็นวิวสวน ได้บรรยากาศร่มรื่นไปอีกแบบเลยค่ะ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีห้อง meeting room ซึ่งสามารถจัดงานหมั้น จัดประชุมสัมมนา หรือจัดอีเวนต์ได้อีกด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะที่นี่เขายังมีบริการนะคะ ให้ใช้รถไฟฟ้านี่ฟรีนะคะ ขับง่ายนะคะ ภายในที่พักนะคะ จะได้ไม่ต้องพึ่งรถ buggy ของโรงแรมนะคะ เราสามารถขับกลับมาห้องเองได้นะคะ แล้วก็เอาไปคืนที่ล็อบบี้เนาะนี่ไปแล้วนะบ๊ายบาย ตอนนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ขับไปรอบๆโรงแรมนะคะ ว่ามีส่วนไหนที่สามารถใช้บริการได้บ้างนะคะ แพรจะพาทุกคนไปชมกันค่ะและตอนนี้นะคะ แพรก็พาทุกคนมาถึงสวนด้านข้างของทางโรงแรมแล้วนะคะ ตอนนี้แพรพาทุกคนมาถึงสวนน้ำของเด็กๆนะคะ เป็นเครื่องเล่นของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวแพรจะพาทุกคนลงไปชมกันค่ะ ในโซนของตรงนี้นะคะ เป็นโซนเครื่องเล่นนะคะ ก็คือเขาจะมีสวนน้ำให้เด็กๆนะคะ ก็มีทั้งสไลเดอร์นะคะ มีตัวห่วงลอดตรงนี้มีสไลเดอร์ตัวใหญ่นะคะ มีเตียงอาบแดดให้แล้วก็ห่วงยางให้เรียบร้อยแพรว่าที่นี่นะคะ ก็เหมาะสำหรับครอบครัวด้วยเช่นกันอย่างที่บอกเนอะนอกจากจะมีสระในห้องน้ำ <laughs> นอกจากจะมีสระในห้องแล้วนะคะ ก็มีสระตรงนี้นะคะ เป็นสระเด็กนะคะ ให้เด็กมาเล่นกันนะคะทำกิจกรรมร่วมกันนะคะพ่อแม่ก็มานอนอาบแดดดูลูกๆได้นะคะแพรโตแล้วแพรยังอยากเล่นเลยตรงนี้ ส่วนด้านข้างนะคะเขาก็จะมีที่นั่งที่นอนให้เรา สามารถชมวิวได้นะคะ มาถ่ายรูปสวยๆกันได้นะคะ นั่งชิลๆชมวิวกันนะ โอเค เดี๋ยวแพรจะพาทุกคนนะคะขับเที่ยวรอบๆโรงแรมนะคะ ว่ามีตรงไหนน่าสนใจอีกบ้างตามแพรไปเลยค่ะ ด้านข้างสวนน้ำนะคะ เขาก็จะมีสวนหย่อมเล็กๆนะคะ ไว้ให้คนที่มาพักได้มานั่งพักเล่นกันนะคะ ตรงนี้มีชิงช้าไว้ให้นะคะ ให้เราได้นั่งพักชมวิวชิลๆถ่ายรูปกันได้นะคะ นอกจากจะมีห้องพักมีวิลล่าให้แล้วเนาะเขาจะมีพื้นที่สีเขียวไว้ให้ลูกค้าได้มองแล้วเห็นแล้วสบายตาด้วย นั่งชิลๆสวยๆนะคะ ถ่ายรูปกันได้ด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณด้านข้างของล็อบบี้นั่นเองนะคะ ก็จะมีรถไว้ให้บริการนะคะ รถไฟฟ้าทั้งคันเล็กนะคะ ที่นั่งได้คนเดียวแล้วก็ที่นั่งได้2คนนะคะ ไว้ให้บริการ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีจักรยานไว้ให้ด้วยนะคะ สามารถปั่นรอบๆบริเวณโรงแรมได้นะคะ เราสามารถเอารถนะคะ ไปหน้าห้องได้ไปห้องได้ แล้วก็เอามากลับมาคืนที่นี่นะคะ ที่นี่อากาศดีมากเลยนะคะ ขนาดแบบขับรถกันตอนกลางวันอย่างนี้แดดเปรี้ยงๆขนาดนี้นะคะ ลมยังพัดเย็นสบายมากเลยนะแพรจะพาทุกคนนะคะขับไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ตรงกลางมันเป็นสระน้ำเนอะสระว่ายน้ำนะที่ติดกับห้องแพรวนั่นเองนะ แล้วก็จะมีวิลล่ารอบๆวิลล่าทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด 66 หลังด้วยกันนะคะ แบ่งเป็น room type ต่างๆ 4 room type นั่นเองขับชิลๆจะเห็นได้ว่ามีต้นไม้เยอะมากนะคะ ทุกคนจะขับผ่านทั้งร่มและแดดสลับกัน
สระว่ายน้ำส่วนกลางจะมี piscina pool bar อยู่ด้านข้าง ตรงนี้นอกจากถ่ายรูปสวยแล้วเรายังสามารถสั่งเมนูน้ำต่างๆมาทานได้อีกด้วยค่ะ
อันนี้คือแกงส้มนะครับแรงบันดาลใจมาจากคล้ายๆแกงส้มชะอมทอดแต่แบบเรามาปรับให้มัน modern มากขึ้นด้วยการเราไม่ทานกับข้าวเราทานกับเส้นบะหมี่
เส้นบะหมี่
แล้วก็จะมีไข่จะมีกุ้งแล้วก็จะมีซอสแกงส้มอย่างเข้มข้นมากๆนะครับส่วนเมนูนี้ครับเป็นเมนูโบราณชื่อว่าเมนูหยิงหยางคำว่าหยิงหยางก็คือแบบซอสมี2สีครับผมเราทำเป็นซอส2สีแล้วก็มีกุ้งทอดมีเส้นมีกรอบแล้วก็มีคะน้ารองข้างล่างครับผม
อ๋อ ค่ะ อารมณ์เหมือนกินราดหน้า
ใช่อารมณ์เป็นน้ำราดหน้าครับเป็นน้ำราดหน้าเลยครับผมอันนี้คือเมนูของเราชื่อว่าเมนูกะเพราไข่เยี่ยวม้านะครับเราเสิร์ฟข้าวกะเพราผัดเข้มข้นแล้วก็เสิร์ฟด้วยไข่เยี่ยวม้ากรอบเสิร์ฟด้วยเนื้อ
ค่ะ ค่ะ
striploin เลือกเลเวลได้แต่อันนี้แบบเราเสิร์ฟเป็น medium rare เลยอันนี้เป็น
ค่ะ
signature อีกหนึ่งตัวที่มาที่นี่ต้องลอง
อันนี้ก็จะเป็นห่อหมกทะเลนะคะเดี๋ยวจะชิมกัน อร่อยเนาะถือว่ายังเป็นรสชาติห่อหมกที่เข้มข้นที่ top ด้วยชีสนั่นเองนะคะข้าวตังก็กรอบมากอร่อยเมนูถัดไปนะคะเป็นเมนูแกงส้มชะอมที่กินกับบะหมี่นะคะเรามาชิมกัน อันนี้ก็อร่อย ได้รสชาติของแกงส้มภาคกลางนั่นเอง เปรี้ยวๆนะคะ อร่อยมากเลยส่วนอีกเมนูหนึ่งอารมณ์แบบราดหน้าหมี่กรอบนั่นเองนะคะ มีน้ำราด2แบบนะคะ เป็นขาวกับดำเขาเรียกว่าราดหน้าแบบหยินหยางนะคะ โดยที่มีน้ำราดหน้าแบบ2แบบนะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นหมึกของปลาหมึกกับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อปูกับไข่ขาวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน หอมมากเลยตอนแรกพาคิดว่าจะจืดอันนี้เมนูนะ แต่ไม่จืดเลย มันหอมน้ำมันงามากเลยค่ะ เมนูถัดไปเราจะชิมเบอร์เกอร์นะคะ อร่อยทุกเมนูเลยข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ก็จะเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะ เป็นข้าวที่เอาไปจี่กับกระทะนะ ส่วนหมูก็อร่อย เป็นหมูที่แบบนุ่มมาก เป็นเบอร์เกอร์นุ่มนะคะ เมนูถัดไปนะคะ เป็นกะเพราไข่เยี่ยวม้าที่มาพร้อมกับเนื้อ แต่แพรไม่กินเนื้อนะคะ เดี๋ยวแพรจะชิมตัวกะเพรานะคะ ที่คลุกซอสกะเพรามา เป็นข้าวกะเพราคลุกซอสกะเพรานะคะ รสชาติเป็นไงเดี๋ยวมาชิมกัน เป็นข้าวที่รสชาติเข้มข้นนะคะ รสชาติกะเพราถึงมาก อร่อย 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 อร่อยแพรอาจจะพูดไม่เก่งนะทุกคน แต่ถ้าแพรบอกอร่อยก็คืออร่อย ชิมไข่เยี่ยวม้ากัน ดีอาหารโดยรวมนะคะ ทุกเมนูเลยแนะนำให้ทุกคนมาทานค่ะ เป็นเมนูที่แพรอยากให้ทุกคนมาลองนะคะ ทุกเมนูเลย ราคาดีด้วยราคาไม่แพงเลย เหมือนตัวราดหน้าเนี่ย250 เอง ถูกมากๆเลยนะคะ แต่ละเมนูถูกมากค่ะ ทานข้างนอกยังแพงกว่านี้นะคะ แนะนำให้ทุกคนนะคะ มาพักที่นี่ต้องลองทานอาหารด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงแพรขอตัวไปทานอาหารก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ อาหารเช้าก็มาเสิร์ฟแล้ว เสียงจะแหบนิดนึง <coughs> นะคะ ก็คือด้วยช่วงนี้นะคะโควิดระบาดรอบ 3 เนอะเขาเลยมีมาตรการที่จะเสิร์ฟอาหารเช้าให้ลูกค้าทุกคนในห้องนั่นเองนะคะ ถ้าไม่อิ่มสามารถเพิ่มได้นะคะ เพราะไลน์บุฟเฟ่ตอนนี้ปิดเนาะเดี๋ยวแพรจะมาชิมกันว่ารสชาติอาหารเป็นยังไงนะคะ แพรสั่งมานะคะเป็นเซตข้าวต้มนั่นเองนะคะ ส่วนไม้เป็น American breakfast นะคะ ข้าวต้มอร่อยมากเลยอะแย่งชิงกับไม้นะว่า ฉันจะกินข้าวต้ม นะข้าวต้มนะเป็นข้าวต้มหมูนะคะ ที่มาพร้อมกับเครื่องเคียงก็จะมีไข่เค็ม มีกุนเชียงนะคะ แล้วก็ยำปลาสลิดทอดนะคะ เยอะมากๆเลยเดี๋ยวจะมาชิมรสชาติเป็นยังไง ช้อนนี้ไม่ถนัดเลยอะกินปลาสลิด ปลาสลิดก็ดี ในเซตนะคะเขาก็จะมีสลัดมาให้เรานะคะ แล้วก็ขนมปังกับครัวซองนะคะ แล้วก็โยเกิร์ตมาให้นะ แล้วก็น้ำแอปเปิลนะคะแพรสั่งเป็นน้ำแอปเปิลไป ไม้สั่งน้ำส้มกับกาแฟไปนะคะ นี่ก็ถือว่าเยอะเลยแหละ เพราะว่าแพรอิ่มกินไม่หมดด้วยซ้ำนะสำหรับใครนะคะที่มาสามารถสั่งได้นะคะ เขาจะมีเซต A เซต B เซต C ให้เราสั่งนะคะ แล้วแต่เลือกเลย ทานได้ไม่อั้นนะคะ เอาให้อิ่มนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เนื่องจากว่า ห้องอาหารปิดนะคะ เราสามารถสั่งอาหารมาทานที่ห้องได้ หรือว่าใครจะอยากถ่ายรูปสวยๆ floating ได้นะคะ ก็คือจะเป็นค่าอาหารบวกกับค่า floating อีก 750 บาทนะคะ สามารถสั่งจากเมนูในห้องได้เลยนะคะ ซึ่งเมนูวันนี้ที่เราสั่งมาก็จะมีต้มยำกุ้งนะคะ แล้วก็ยำแซลมอนวาซาบินะคะ แล้วก็สปาเกตตี้ขี้เมาเบคอนนั่นเองนะคะ นี่เขาก็จะจัดมาให้สวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เอา floating ยกขึ้นมากินหน้าห้องนั่นเองนะคะ ตรงข้างสระว่ายน้ำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแพรจะมาชิมกันค่ะว่ารสชาติอาหารจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มแรกด้วยเมนูนี้นะคะ ต้มยำกุ้ง เหมือนเขาจะเอากุ้งไปย่างมาด้วยนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันต้องออกมาหอมแน่ๆเลย อร่อย อร่อยเลยล่ะค่ะ มาพร้อมข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ได้สุขภาพมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเมนูถัดไปก็คือยำแซลมอนวาซาบินั่นเองนะคะ ดี อร่อย นี่ อีกเมนูหนึ่งเมนูนี้พอสั่งไปทานเมื่อวานตอนเที่ยงนะคะ อร่อยอร่อย เมนูนี้คือเมนูสปาเกตตี้นะคะขี้เมาทะเล เอ๊ะขี้เมาเบคอนนั่นเองนะคะ อร่อย เขาใส่กระชายมาด้วยนะคะทุกคนแบบเข้มข้นมากใครชอบกินอร่อยทั้ง3เมนูเราถือว่าที่นี่เป็นครัวที่อาหารอร่อยเลยแหละ ด้วยเชฟเขาเคยอยู่ห้องอาหารที่ได้รับมิชลินสตาร์นะคะ อยู่เมืองนอกมา อร่อยมากอาหารอร่อยทุกเมนูเลย เมื่อวานก็อร่อยอาหารเช้าก็ถือว่าอร่อย เพราะว่าข้าวต้มอร่อยมากนะคะ เมนูอาหารเที่ยงนะคะ อร่อยมากเช่นกันค่ะ ใครมาที่นี่ไม่ต้องออกไปไหนค่ะ เพราะอาหารที่นี่อร่อย ครบจบในที่เดียวเลย สามารถนอนพักนะคะ กินอาหารนะคะ อาหารก็รสชาติดี พักผ่อนนะคะ ครบค่ะไม่ต้องออกไปไหน โอเค เดี๋ยวแพรขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะทุกคน สำหรับที่นี่นะคะ โรงแรมลามิเนียร่านะคะพูลวิลล่าพัทยานะคะ เป็นโรงแรมที่ภาวะเหมาะสำหรับทั้งคู่รักทั้งครอบครัวเลยนะคะ เพราะว่ามีสระว่ายน้ำในห้องก็เหมาะกับเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องมาตรการโควิด ก็เขาดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ให้ลูกค้าปะปนกันเลย โดยการที่แบบเรื่องอาหารก็เอามาให้ทานในห้องนะคะ ส่วนแบบใครอยากออกกำลังกายนะคะ ก็สามารถขออุปกรณ์กีฬาได้นะคะ อุปกรณ์ออกกำลังกายได้มาออกกำลังกายในห้องได้เลยนะคะ ที่นี่นะคะอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะคะ เดินทางเพียงแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ลงมอเตอร์เวย์ปุ๊บถึงเลยนะคะ อยู่ซ้ายมือนะคะสำหรับใครชอบที่นี่นะคะ สามารถมาพักกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้านะคะ แพรจะพาทุกคนไปหลงแรมที่ไหนนั้นฝากติดตามกันด้วยค่ะ